น้องทะเลอายุ 3 เดือนแล้วครับ โชว์ยิ้มหวานละลายใจให้แม่ก้อยรัชวินถ่ายรูป มีความน่ารักมาเสิร์ฟให้พี่ๆแฟนคลับและคนรักเด็กได้ยิ้มกันแก้มแตกตลอดสำหรับน้องทะเล ลูกชายสุดที่รักของคุณพ่อคุณแม่ซุปตา ก้อยรัชวิน และตูนอาทิวราห์ หรือตูนบอดี้สแลม แถมล่าสุดทางด้านคุณแม่คนเก่งก็ยังได้ถือโอกาสดีใช้พื้นที่บนอินสตาแกรมโพสต์ภาพถ่าย และแคปชั่นข้อความอัปเดตพัฒนาการของน้องทะเลซึ่งในตอนนี้ก็มีอายุครบ 3 เดือนอย่างเป็นทางการแล้ว โดยก้อยรัชวินได้ระบุแคปชั่นว่าชอบทะเลตรงไหนเอาปากกามาวง แป๊บแป๊บเต้าทะเลก็อายุครบ 3 เดือนแล้วครับ ผมยิ้มเก่งอารมณ์ดี เลี้ยงง่าย ไม่งอแงเยอะ ร้องเฉพาะเวลาหิว ง่วง และเปลี่ยนแพมเพิร์สตอนกลางคืน ตอนนี้ทะเลมีเพื่อนสนิทเป็นพัดลมครับ เงยหน้ามองเพดานครั้งใด ยิ้มหัวเราะเอิกอักได้ทุกที ทะเลร้องปุ๊บ แม่พาไปหาพี่พัดลม หายทันที งงมากงานนี้ทำเอาบรรดาพี่ๆแฟนคลับรวมถึงเพื่อนพ้องคนในวงการบันเทิง เข้ามาชื่นชมความน่ารักน่าชังของหลานชายกันยกใหญ่ ก่อนจะทักเป็นเสียงเดียวกันว่าหน้าตาน้องทะเลนั้นยิ่งโตก็ยิ่งหล่อ เรียกได้ว่าถอดแบบความเป๊ะจากคุณพ่อคุณแม่มาแบบเต็มๆ
บอกใหม่อีกทีได้ไหมครับ
ต
บอกใหม่อีกทีได้ไหมคะ
ู
เอ๊ะเอ๊ะบอกใหม่อีกทีหน่อยได้ไหมคะ
อีกทีนึงแล้วอีกทีนึง
เอ๊ะ ไม่เอาเหรอแม่ขออีกทีได้ไหมคะ
<laughs> อีกทีนึง เออเกือบถูกแล้วลูกแต่สูงไปหน่อย ต้องกดเสียงลงต่ำนิดนึง
เอ๊ะเอ๊ะ ต่ำแล้วหน่อยวะ
ตูน <laughs> ตู
ไหนมาสิตูนครับ
น
ลงตูนครับ ไหนทะเลพูดใหม่สิครับ
เอ้ยเกือบถูกแล้ว
ถูกแล้วครับ
ถูกแล้วเก่งมากเลยเก่งมากเลยลูก
ใครเก่งครับ
ถือไว้พี่นะ
เก่งนะ
เก่งมากเลยเก่ง
ใครเก่งนะ ใครเก่งนะเออพูดได้แล้วนี่นะพูดได้แล้วนี่นะ ใช่ไหมคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ